ช่วงไอทีมาแล้วนะคะคุณศรีสุดาวันนี้มีคอมพิวเตอร์มาเพียบต้องเกี่ยวข้องกับ
คอมพิวเตอร์ไง
ไม่ใช่งาน Commart ใช่ไหมคะใกล้แล้ว
ใช่แล้ว ปกติคุณจอมขวัญไปเดินบ้างไหมคะ
ไม่เดินค่ะ
เพราะว่า
แน่นเหลือเกิน
ใช่นะคะ
ไม่สู้นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้ข้อมูลสำหรับก่อนตัดสินใจจะไปเดินนะคะเพื่อที่จะได้เตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อที่นี่เลยก็ได้
อืม
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนจะไปถึงเรื่องของงาน Commart นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีก่อนค่ะ กับผู้สื่อข่าวแล้วก็สำนักข่าวที่ได้รับรางวัล Best Journalist in Social Network ซึ่งทาง พี ซี World ได้มอบให้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ให้กับผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวภาคสนาม แล้วก็ใช้ Social Network ในการรายงานข่าวกลับมาไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่าเครือข่ายอื่นๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทั้งเนชั่นและก็อสมทต่างก็คว้ารางวัลกันไปนะคะ นักข่าวยอดเยี่ยมก็เป็นของแอดนพจักรค่ะ หรือนพจักรอัตตานนท์ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวเนชั่นค่ะ ส่วนสำนักข่าวดีเด่นได้แก่ News หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ เอ็ม หรือคลื่นข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า สำนักข่าวยอดเยี่ยมก็ได้แก่ at เอ็น เอ็น เอ News และ at Nation Channel ยี่สิบสี่ ของสำนักข่าว Nation และ Nation Channel นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้สื่อข่าวแล้วก็สำนักข่าวทุกคนนะคะที่ได้รับรางวัลรวมถึงคนที่ได้รับการเสนอชื่อด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นวงการข่าวของเราเนี่ยมีการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาใช้นะคะ เอาละค่ะ นั่นก็เป็นการแสดงความยินดีนะคะ ทั้งเนชั่นและก็อสมทก็คว้ากันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของงาน Commart X Gen สองพันสิบ ปีนี้หลาย ๆ คนจับตามองอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ มาเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างนะคะ ทางรายการเรามีแขกรับเชิญที่จะมาให้ข้อมูลค่ะ คุณปฐมอินทรดม ผู้บริหารจาก เอ อาร์ ไอ พี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมีของมาโชว์
ใช่ครับ เป็นปกติของ Commart ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเราจัดทุกครั้งก็จะเป็นช่วงที่เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เราคงต้องมาทำความรู้จักกัน
ใช่แล้ว ค่ะ สำหรับงาน Commart เราจะเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีมีบ่อยอ่ะ
ครับ
มันจะมี Commart กี่แบบคะ
จริงๆแล้ว Commart ช่วงต้นปีที่จัดไปช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ Marketplace แต่ว่า
อ่า
Commart X Gen ในช่วงกลางปีที่จะจัดในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันเปิดตัวเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะพูดง่ายๆว่าในหนึ่งปีนะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะรอได้เลยว่าช่วงกลางปีเนี่ยเขาจะเอาเอาเทคโนโลยีอะไรมาโชว์บ้าง
นะครับ ครับ ใช่ครับ เพราะว่างานหลักๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงาน ซี อี เอส นะครับที่สหรัฐอเมริกางาน
ค่ะ
CeBIT ที่เยอรมันเนี่ย
ค่ะ
จะล้วนจัดขึ้นในช่วงต้นปี กว่าที่สินค้าเหล่านี้จะมาถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กว่าจะพร้อมจำหน่ายและพร้อมโชว์ให้ได้เห็นกันเนี่ยก็ตกประมาณช่วงนี้พอดี
ก็ถึงบ้านเราพอดี
ใช่ครับ
แหมนะคะสินค้าที่มองอยู่บนโต๊ะนี่นะคะอันนี้จอเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์เอ่อ
ครับ
มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแต่จอจะใหญ่กว่าเดสก์ท็อปเราเรียกคอมพิวเตอร์ประเภทนี้ว่าอะไรดีคะ
ยังไม่มีคำนิยามอย่างเป็นทางการนะครับ จะเรียกซูเปอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าหลักๆ แล้วจริงๆ ก็คือจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นในเรื่องของ อ่า entertainment
อืม
นะครับ หรือไม่ก็เป็นงานนำเสนอประเภทสามมิติ แต่ว่ามีตลาดหนึ่งที่สนใจโน้ตบุ๊กประเภทนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
คือเกม
คอเกมนี้จะต้องใช้จอใหญ่ๆ
ไม่ใช่จอใหญ่ใช่ครับ
สเปคสูงๆป่ะคะ
สเปคสเปคเขาต้องเลิศมากนะครับ
อืม
เราพูดกันถึง
ค่ะ
Dual Core ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ตัวนี้มาเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ เป็น Quad Core
ไอ เจ็ด อืม ค่ะ
นะครับ Quad Core คือสอง core ไม่พอแล้วต้องใช้สี่ core รวมทั้งหน่วยความจำนะครับ
ค่ะ
ใส่กันไปเต็มที่แปดกิก
ค่ะ
นะครับ ยังไม่เคยเห็นอันไหนเยอะขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว high-end สำหรับคอมพิวเตอร์ในงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ Acer นำตัวนี้มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นตลาดที่เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตลาดนี้แล้วก็มีคนสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะนอกจากคอมพิวเตอร์
ครับ
high-end แบบนี้นะยังยังไม่รู้ว่าจะจัดในอยู่หมวดไหนจะเป็นหมวด
ครับ
Home Entertainment หรือว่าใช้งานหนักๆก็ได้จะเป็นแล็ปท็อปก็ก็ใหญ่ไป
ใช่ครับ
จะเป็นเอาเป็นว่าเป็นคอมพิวเตอร์หมวดใหม่แล้วกัน
ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นเทรนด์หรือว่าแนวโน้มหรือเปล่าคะที่จะเป็นแบบนี้มากขึ้น
มีตลาดที่ใหญ่มากขึ้นครับ ใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า
เพราะว่าในอดีตเนี่ยโน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าโน้ตบุ๊กแบ่งเป็น portable ไม่พอแล้ว มี ultra portable
ค่ะ
เบากว่าบางกว่า
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอีกตลาดหนึ่งที่เขาไม่เน้นเดินทางบ่อย
ค่ะ
หรืออาจจะเดินทางบ้างแต่ว่าไม่ได้หิ้วไปมามากนักนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นส่วนผสมที่ดีกว่า เพราะว่าขนาดหน้าจอเนี่ยไม่ต้องอึดอัดกับจอเล็กๆนะครับตัวนี้สิบแปด
อ่ามองแล้วสบายตามาก
สิบแปดจุดสี่ นิ้วนี่เหลือเฟือฮะ
ค่ะ
มองได้สบายเลย
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าราคาอย่าไปถามกันนะคะ เดี๋ยวไปถามกันที่งานแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
เอ่อเห็นนี่ค่ะมีแว่นตา ขอเดาเลยแล้วกันเพราะว่าเริ่มเห็นมาจากข่าวแล้วน่าจะดูอะไรที่เป็นสามมิติแต่ว่าจะดูอะไรกับเครื่องที่อยู่บนโต๊ะนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้เราคงเริ่มคุ้นเคยนะครับ เริ่มคุ้นเคยแล้วรู้สึกเป็นเรื่องธรรมดากับโทรทัศน์หรือทีวีสามมิติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มาวันนี้เนี่ยทีวีอย่างเดียวไม่พอแล้วฮะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กก็เป็นสามมิติด้วยเหมือนกัน
เครื่องไหนคะที่เป็นจอสามมิติเครื่องนี้นะคะ
อันนี้ครับ ของโตชิบ้านะครับ
ระวังหล่นนะคะ นี่ค่ะเราจะเราจะต้องใช้ คือถ้าดูตาเปล่าก็จะเหมือนดูคอมพิวเตอร์เดิมๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าใช้แว่นตานี้ปุ๊บ
ใช่ครับ
จะเป็นภาพสามมิติ
เป็นภาพสามมิติที่ต้องให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าให้ภาพที่สมจริงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้มาแค่ภาพสามมิติ
ค่ะ
ระบบเสียงก็เป็นสามมิติด้วย
อืมค่ะ
นะครับ ที่สำคัญเนี่ยในอดีตโน้ตบุ๊กสามมิติเคยมีไหมมีนะครับแต่ราคานี่แพงมหาศาล
ค่ะ ช่วยถือไหมคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ถูกลงมาเยอะฮะ
ค่ะ ถูกลงมาเยอะนะ อ่ะ ปิดเลยละกันนะคะ เกรงว่าจะทำหล่นทีนี้เห็นเห็นมีอันนี้นะคะ
<laughs> ครับ
ตอนแรกเนี่ยเรากำลังจะลองการเป็นเป็นกล้องดิจิตอลชนิดหนึ่ง แต่ว่าอารมณ์เหมือนกล้องโพลารอยด์ถ่ายปุ๊บแล้วก็ภาพออกมาปั๊บ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวเราลอง
เป็นการบรรจบกันครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าผู้ใช้กล้องดิจิตอลหลายๆคนเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเป็นกล้องดิจิตอลที่เก็บภาพเป็นไฟล์แล้วก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังคุ้นเคยกับการพิมพ์ภาพออกมาอยู่ดี
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ่ายใช้งานเป็นกล้องดิจิตอลทั่วไปนะครับ แล้วก็กดปริ้นออกมาได้ทันที
ปุ๊บแล้วมันจะออกไหนคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะกำลังปริ้นเดี๋ยวดูนะคะว่าเราถ่ายนางแบบที่ไหนกำลังปริ้นหรือเปล่าคะ
นี่ครับมีช่องอยู่ด้านข้างใช่ครับ เมื่อกี้ทดลองปริ้นออกมาเมื่อสักครู่นี้
อ๋อปริ้นแล้วด้วยนี่
อ่า มีนางแบบมาให้ด้วยฮะ
ถ่ายถ่ายจังหวัดออกมาเป็นคนนี้ อันนี้คือคือถ่ายปุ๊บก็ปริ้นออกมาปั๊บนะคะ
ใช่ครับปริ้นออกมาได้เลย
คือคอนเซปต์แล้วก็คือเหมือนกล้องโพลารอยด์
ครับ
นะคะ ทีนี้แบบนี้เขาออกมาเป็นเป็นแนวโน้มหรือหรือเป็นยังไงคะทำไมจริงๆกล้องดิจิตอลก็มีให้เลือกหลายรุ่นมากนะคะ
ครับ ก็อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับเราทุกวันนี้เนี่ยยังไงก็ตามเราก็ยังมีความต้องการพิมพ์ภาพออกมาอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะชอบดูภาพทางหน้าจอนะครับแต่ว่าคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าทั้งหลายยังอยากได้ภาพเป็นแผ่นอยู่ดีนะครับเอาไปให้คนที่บ้านดูเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวถ่ายเสร็จไม่ต้องไปหาแลบที่ไหนนะครับที่สำคัญเครื่องพิมพ์ในนี้ไม่ต้องง้อหมึกนะฮะ
ค่ะ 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 อืมเอาเหรอคะแล้วใช้อะไรคะ
ไม่ต้องไปหาหมึกมาจากไหนก็คือตัวกระดาษเนี่ยนะครับมันจะมีเคลือบใช่ครับอยู่ในตัว
มีหมึกในตัวอีกต่างหาก <laughs> เอาเข้าไปนี่กันน้ำไหม
รู้สึกจะกันน้ำออกฮะ
กันน้ำออกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปโดนน้ำนะคะเอ่อเวลาจำกัดมีอันนี้ค่ะ
ครับ
ขอโชว์ของนิดนึง อันนี้คือไม้เท้ากายสิทธิ์นะคะ ปิ้งพอสะบัดปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยน
มีมี optional มาให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือใส่หมวกทรงสูงๆสีดำๆนะครับฮะเหมือนมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์
ค่ะ <laughs> เอ่อ
เราไม่ออกนะครับคืออะไรก็คือรีโมทฮะ
มีมันคือรีโมทคอนโทรลโทรทัศน์
ทุกครั้งที่จัด Commart ต้องให้ข้อมูลอย่างนี้ว่านอกจากอุปกรณ์ไฮเทคแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะมี gadget ประหลาดประหลาด
ค่ะ
นะครับจากทุกมุมโลกเอามาให้ดูกันอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือใครที่เบื่อรีโมทแบบเดิมๆนะครับมาใช้ตัวนี้
ค่ะ ปิ้ง แล้วก็ไว้เคาะคนข้างๆทำมาแย่งฉัน <laughs> เอ่อสำหรับอันนี้ค่ะ
ครับ
iPad คนน่าจะรู้จักกัน
iPad ก็ ฮะไม่พูดไม่ได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ที่ in trend นะครับแล้วก็เข้ามาในบ้านเราพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็ในงานเราก็จะมีอยู่อย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างไม่เป็นทางการ Apple เขายังไม่จำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่ก็มีประมูล นะครับมีประมูลกันได้แล้วก็มีอุปกรณ์ที่
อ๋อ
อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับกำลังภาวนาอยู่ให้ทันก็คือ
ค่ะ
iPhone โฟร์
อ๋อ อ่ะ รอลุ้นกันนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
ครับ iPhone โฟร์ มาไม่ทันก็ดูอันนี้ไปพลางๆก่อน
มันคืออะไรคะเนี่ย
เดาไม่ออกนะฮะ
ใช่
ดูยากนะครับทุกวันนี้แนวโน้มนี้เห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับคอมมา
โปรเจคเตอร์ขอเดา
ถูกต้องฮะเพียงแต่ว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยในอดีตเรามักจะต่อยังไงก็ต้องต่อกับโน้ตบุ๊กถูกไหมครับมาคราวนี้เนี่ยสมมติเราจะไปนำเสนองานไม่ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปแล้วนะครับเอา
อ่า ค่ะ ค่ะ
iPhone ที่เรามีเสียบตรงด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ฉายขึ้นจอได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อันแค่นี้เท่านั้นเอง
ทั้งหมดนี้
ครับ
มีมีเวลาเพียงเท่านี้เราจะได้คุยกันเพียงเท่านี้
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงสายวันนี้ค่ะ คอมมาร์ทเปิดแล้วนะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ถึงวันที่
ยี่สิบเจ็ดคือวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ ก็ไปกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณปฐมนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการมาแนะนำ
ครับ
งาน commart ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ปิดท้ายรายการของเรานะคะในช่วงของ ไอ ที Date กับคุณ @yoware พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่าง Facebook แล้วก็ Twitter จะทำอย่างไรไปติดตามส่วนดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หลายคนมาดูที่หน้าทวิตเตอร์ของ yoware แล้วก็ไปเห็น Facebook ของ yoware ก็อดสงสัยไม่ได้ครับทำไมเหมือนกันจัง หรือว่า yoware จะขยันเข้าไปเขียนทั้งสองที่ แต่หาไม่ได้ครับ แม้ว่า yoware จะขยันเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าเขามีบริการดูดข้อความในทวิตเตอร์มาแปะบนสถานะ Facebook โดยอัตโนมัติ บริการเหล่านี้มาในรูปแบบแอปบน Facebook ครับ มีหลายเจ้าทำมาให้เราได้ใช้กัน เช่นของ Twitter เองก็ทำ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ Smart Twitter รูปนกน่ารัก แต่ที่จะขอแนะนำคือตัวที่ผมใช้อยู่เองครับ มีชื่อว่า Yacket หรือชื่อเดิมว่า TweetSync ถ้าจะใช้ Yacket ก็ต้องไปเชื่อมต่อ Facebook เรากับแอปพลิเคชันนั้นก่อน เริ่มต้นไป search หาให้เจอแอป แล้วก็คลิกเข้าไป ไปที่แอปพลิเคชัน เหมือนเหมือนกับบรรดาเกมใน Facebook แหละครับ ต้องกดอนุญาตให้ใช้ก่อน จากนั้นเขาก็จะมีขั้นตอนให้อ่านว่าเราต้องทำอะไร เริ่มต้นที่การอนุญาตให้แอปนี้เข้าดูใน Twitter ของเราก่อนนะครับ พอเสร็จขั้นตอนก็ไปใส่ username Twitter ของเรา ช่อง keyword ถัดลงมานี่สำคัญมากครับ ใส่ไว้ให้เป็นคำหรือว่าอักษรเงื่อนไข ซึ่งเราจะไปกำหนดในขั้นถัดไป step สามครับ ที่บอกว่าจะให้ส่งทวีตเราเข้า Facebook เฉพาะทวีตที่มี keyword ที่ตั้งเมื่อกี้ หรือว่าจะให้ส่งทุกทวีตยกเว้นอันที่มี keyword ที่ตั้งเมื่อกี้ หรือว่าจะให้ส่งทุกทวีตโดยไม่มีเงื่อนไข หรือว่าจะเลิกไม่ให้ส่งอีกต่อไปก็ได้ครับ ส่วนในขั้นที่ สี่ ยังให้เลือกได้อีกว่าจะให้ดูดทวีตที่นำหน้า หรือว่ามีเครื่องหมาย at หรือว่า retweet จะดูดมาหรือเปล่า หรือว่าจะให้เติมข้อความไว้หน้าหรือไว้หลังทวีตที่ดูดมาแล้วก็ได้ เรียกว่าละเอียดจริง ๆ ครับ ทีนี้คุณก็จะได้ทวีตอย่างสบายใจ แถมอัพบน Facebook ได้ตามต้องการ แต่ด้วยความเคารพครับ ถ้าทวีตมากเกินระวังเพื่อนบน Facebook เมินไม่รู้ด้วยนะ